ร่องน้ำสีน้ำเงินนั้น เป็นหน้าที่ของธิดาสมนึกครับ จากพี่น้องปอแดงเอาละครับโอ้ มาเลยจ้า
เอาเลยครับพี่น้องชาวเรือครับมาดูสิว่าออกมาแล้วใส่กันมาแบบเราถึงถึงเลยทีเดียวเรามาเปิดกองเรือเก่งประเภทสี่สิบใบพายของประเทศอีสานประเทศของเราใส่กันมาเที่ยวที่สองมาดูสิว่าใครจะไปใครจะอยู่กับเที่ยวนี้ลองน้ำแดงในนามของพญานาคราชพยายามจะแขนเปิดศึกวัดกันใส่เต็มที่บนบีจีกันมาเจอใครไม่เจอแต่มาเจอกับพี่น้องจากบ้านปอแดงแต่นามของธิดาสมนึกนั่นคุณศึกจากตำบลนาดียางตลาดจากบ้านเดียวกันเอาเลยเว้ยเริ่มเปิดภายไหนมือใส่กันมาแล้วจ้า
เอาเลยครับท่านผู้ชมบอกว่าทางด้านพระราชรับผิดชอบโลกน้ำแดงครับกับที่ไหนสมนึกถูกอีถูกยีแต่กันมาตอนนี้หัวกลางท่านได้มันไขได้เปรียบยอมเป็นเอาเลยครับนาคราชนาคราชกับสมนึกใครจะอยู่ใครจะไปใครจะบุกใส่กันเบียดบี้สีก็เปิดขวาแกมือสู้กันมาแบบหยิบตาสู้กันมานาคราชนาคราชสมนึกนาคราชสมนึกนาคราชสมนึกสุดท้ายก็หัวเอาเส้นชัย
เข้าเส้นชัย
ต่อไปเป็นการประกาศผลการตัดสินเรือยาวกลางท้องถิ่นไม่เกิน สี่สิบ ฝีพาย คู่ที่สอง ระหว่างเรือพญานาคราช ร่องน้ำแดงกับเรือธิดาสมนึก ร่องน้ำน้ำเงิน คณะกรรมการเส้นชัยได้ร่วมกันตัดสินให้เรือร่องน้ำแดงคือเรือพญานาคราชเป็นฝ่ายชนะค่ะ
เรามาดูเที่ยวที่สามต่อท่านผู้ชม